สวัสดีครับ ผมชื่อตัวตึงเด็กชายภูรีเพียร เจริญ เกิดวันที่หนึ่งมีนาวันพุธตอนกลางวันครับ
ชื่อเล่นชื่อไอเฟลครับ
ชื่ออมครับ
น้องคิตตี้ค่ะ
ฟ้าค่ะ
ชื่อวินครับ น้องจีครับ น้องไหมค่ะ โลมา
ชื่อเนยครับ
การเรียนรู้มันเป็นเรื่องที่ เป็นความสำคัญของของมนุษย์ ถ้าเราหยุดการเรียนรู้เมื่อไหร่ เราก็ไม่สามารถที่จะ ดำรงอยู่ในในโลกนี้เท่าทันคนอื่น เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา การที่ โรงพยาบาลกรุงเทพมีโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยสภาการศึกษาจึงไม่ลังเลที่จะ ร่วมทำงานกับโรงพยาบาลกรุงเทพในการทำโครงการนี้
หลังจากที่เราคุยกันก็มองว่าเอ๊ะเราจะหาสื่ออะไร ที่ทำให้เด็กๆสนใจ และสามารถรับ ข้อมูลอันนี้ค่ะไปใช้ในการดูแลตนเองได้ โป๊ะเชะเลยค่ะเราได้เรื่องหุ่นสายเข้ามา เราก็เลยได้ รวมทีมกันในการจัดเตรียมแผนงานโครงการนี้ถึงเกิดขึ้นมาค่ะต้นกล้าท้าต้านภัยมะเร็งค่ะ
การทำงานร่วมกับเด็กมันก็ เหมือนกันทุกระบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทำกับเด็กในโรงเรียนหรือว่าทำกับเด็กนอกโรงเรียน คือบางครั้งเราก็ต้อง อาศัยความเข้าใจเขา แล้วก็ต้องหาตัวนำก็คือว่าพยายามทำให้เขามีความสุขกับกิจกรรมที่เขาทำก่อน ถ้าเขามีความสุขเขาก็จะทำได้ดีแล้วก็ แล้วก็เขาเขาก็จะมีความสุขในการที่จะทำหรือว่าการที่จะเรียนรู้มันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาเล่นสาย ชอบมากมาก ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าชอบ
หุ่นสายคือหุ่นสาย
ก็ดีนะครับได้เล่นหุ่นสายให้โรงพยาบาลก็มีความสุขครับสนุก
เพราะว่า มีความชอบแล้วก็ความคิดเห็น
เพราะว่าหนูชอบหุ่นสายเพราะว่าหนูอยากทำเป็นแบบหัวโขนมั่งอะค่ะ
ชอบค่ะแล้วก็สนุกตอนที่ว่าตัวละครแบบ แสดงเป็นตัวอะไรเนี่ยค่ะสนุก
ก็รู้สึกดีนิดหน่อยดีที่มันบังคับหุ่นสายแล้วมันแบบสนุก นิดหน่อย
The puppet is the cancer. So I'm just pretending to be it.
ปกติถ้าพูดบางครั้งเด็กตัวเล็กๆก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดว่า ใช้แบบเออแสดงให้เด็กดูด้วยของที่มันดูน่าสนุกเด็กก็จะเข้าใจมากขึ้นครับ
ผมคิดถึงพี่ เพราะว่าพี่จากไปเพราะโรคมะเร็ง ก็เลยไม่อยากให้เด็กคนอื่นสูญเสียคนที่สำคัญไปครับ
คืออยากอยากเห็นพวกเด็กที่ทำโครงการมีความสุข แล้วก็เด็กที่ดูก็มีความสุข ฮะเมื่อได้ดูละครหุ่นกับสิ่งที่ผลลัพธ์ที่ทุกคนมองในภาพเดียวกัน คือว่า ตระหนักและก็เข้าใจว่าเออมะเร็งในเด็กเนี่ย มันมันคืออะไร สำคัญที่สุดคือการป้องกัน ป้องกันอย่าให้เกิด ดีกว่ากับการที่ไปแก้ไขเมื่อเหตุมันเกิดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ผมมองภาพกว้างแล้วผมมองภาพของ ของเด็กในยุคใหม่เนี่ยนะ เป็นน่าแปลกใจตรงที่ว่าเด็ก เป็นโรคมะเร็งมากขึ้น แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะไอ้ที่มันที่เด็กเขาเป็นโรคมะเร็งมากขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก พฤติกรรมหรือเปล่า เกิดจากการกินอาหารเกิดจาก สารเคมีเกิดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าหากว่ามีคนที่มีความรู้แล้วก็สามารถถ่ายทอดความรู้เรื่องเหล่านี้ให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นนี้ได้เนี่ย อนาคตต่อไปเวลาเขาเป็นพ่อแม่ผมผมมองถึงความสำคัญในลักษณะอย่างนั้นว่าเวลาเขาเป็นพ่อแม่เขาจะได้ดูแลลูกของเขา ต่อไปในขณะที่เขาได้รู้เรียนรู้ในขณะนี้ว่าเขาดูแลตัวเองอย่างไร นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ความคาดหวังของการจัดกิจกรรมนี้นะคะ อันแรกเลยเรามองว่าเราได้เริ่มต้นในการส่งมอบข้อมูล ของปัจจัยเสี่ยงและวิธีป้องกันความเสี่ยงต่างๆเพิ่มความตระหนักให้น้องๆได้รู้นะคะหลังจากนั้นเราเราวางแผนว่าเราจะต่อยอดค่ะเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนหรือเป็นทูตในการที่จะดูแลสุขภาพทั้งตัวเองในโรงเรียนและครอบครัวนะคะอันที่สองเลยก็คือ คาดหวังว่า ประชาชนกลุ่มคนทั่วไปนะคะโดยเฉพาะทางกลุ่มโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในระบบหรือบ้านเรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมดูแลสุขภาพเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองมันจะยั่งยืนค่ะ สุดท้ายก็คืออยากให้ได้นำความรู้เหล่านี้นะคะไปใช้ในการดูแลตนเองลดความเสี่ยง ถ้า มีความเสี่ยงเป็นจริงก็จะได้รีบเข้ามารับการตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษานะคะ
เล่นเพื่อ ให้ความรู้คนเกี่ยวกับ การรัก การป้องกันตัวจากมะเร็ง
รู้ว่ามะเร็งมันมีอันตรายแบบไหน ไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ สูบบุหรี่
To not get cancer. To be to eat good food so you don't get cancer.
ห้ามสูบบุหรี่กับห้ามกิน เหล้าไม่นั้นอาจเกิดมะเร็งได้ครับ
ก็ห้ามกินเหล้า ห้ามสูบบุหรี่
ก็รู้ว่ามะเร็งน่ากลัวแค่ไหนเป็นยังไงชนิดไหนเป็นแบบไหนจะรักษายังไงต่างๆป้องกันยังไงอะครับ
ที่น่าคือมันสนุกด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้ความรู้เพิ่มเติมจากการเล่นหุ่น แล้วก็โรคมะเร็งด้วยค่ะ
แค่นั้นแหละไม่รู้ละ
ให้เด็กๆรู้ได้ว่ามะเร็งเกิดจากอะไรแล้วจะได้ไม่ทำ
แล้วผมยังมองภาพต่อไปอีกว่า อนาคตมันคงจะไม่จบแค่เรื่องโรคมะเร็ง มันมีโรคอีกมากมายที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ ที่จะต้องให้ความรู้ที่จะต้องให้เด็กได้รับการเรียนรู้ในการเพิ่มทักษะชีวิตของเขา